สวัสดีสวีดาดวันนี้อยู่กับผมเซบ้าชอบเล่นเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากับเกม Eyes อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่น Eyes กัน ก็คือเป็นเกมผีนะ ก็คลิปที่แล้วก็ไปดูเอา คลิปที่แล้วมีฉากจะเอ๋ด้วย <laughs> อ่ะ วันนี้ก็โหมดกระสือเหมือนเดิม ไปดูกัน หาถุงเงิน 20 ถุง ไปดูกัน อันนี้ผมไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ ก็เจอผมแล้ว อย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็นห้องเริ่มต้นทุกคน นี่ตอนนี้เราอยู่กับห้องครัวนะครับ ผมไปหาข้อมูลไว้ว่าห้องไหนเป็นห้องไหนบ้าง ก็เลยรู้ครับว่าห้องไหนเป็นห้องไหนนะ เราก็จะผิดห้อง นี่เปียโนเราจะมาเล่นเปียโน ไม่เป็น เจอถุงเงินแล้วทุกคนเจอถุงเงินแล้ว เดี๋ยวขอลองมาค้นหาอีกรอบนึง ตอนนี้กระสืออยู่ชั้นใต้ดินนะทุกคน นั่นคือชั้นใต้ดินนะ ผีจะอยู่ชั้นใต้ดินทุกรอบก่อนนะทุกคน นี่ตรงนี้มีดวงตา โอ้ทุกคน ทันทีทุกคน ไม่เห็น ตอนนี้มันน่าจะขึ้นไป ตอนนี้มันน่าจะขึ้นไปชั้นบน งั้นก็ลงไปชั้นล่างเลยทุกคน นี่คลิปที่แล้วเราไม่ได้ลงมาชั้นนี้เลยนะทุกคน นี่ทุกคนรีบรีบปิดรีบปิดเลยเกือบแล้ว ตอนนี้อยู่ชั้นบนนะ คน ก็จะลงชั้นบน ตอนนี้ผีอยู่ชั้นบนนะครับทุกคน ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่กลัวผี ผมก็มาเล่นเกมนี้ ดีจริงๆดีจริงๆ เราอยู่ในระดับปานกลางนะทุกคน น่ากลัวมาก <laughs> โอ้ยเห็นหนูวิ่งด้วย ทุกคน ชั้นใต้ดินนะที่แอบน้อยมากทุกคน หาที่แอบก่อนจะเปิดอันนั้นจะเปิด เดี๋ยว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  นะว่ามันอยู่ห้องไหน ทุกคนมันลงมาแล้ว มันลงมาชั้นใต้ดินแล้วทุกคน อันนี้คือเราอยู่ชั้นใต้ดินนะ อันนี้คือเราเป็นคนข่าว เฮ้ย ตกใจเลยทุกคนตกใจหมดเลย ทุกคนตกใจจริง ตกใจจริง ทุกคนตกใจจริง ตกใจจริงทุกคนคือแบบว่าช็อตเมื่อกี้คือจะหลอกล่อผีเว้ยแต่ว่าอยู่ๆอ่ะ ตกใจเลย ทุกคนนะไปเล่นอีกครั้งเลยนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือ เมื่อกี้คือตกใจ อย่างนี้เลยทุกคนคือมันน่ากลัว อ่ะมาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับทุกคนมา หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ ไอช็อตเมื่อกี้นี่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ กระดิกกระตานี่กระดิกกระตากระตา นี่ มาห้องเปียโนอีกแล้ว ช็อตเมื่อกี้ตกใจจริงเลยทุกคน เฮ้ย ช็อตเมื่อกี้อีกแล้ว กำลังจะเก็บดวงตาทุกคนแต่ว่า ตกใจเลยครับทุกคน อันนี้เราก็มาเล่นแค่2ตานะ เดี๋ยวว่างๆมาอัดใหม่ ตกใจ ตอนนี้อยู่ชั้นบนเลย ให้เราลงไปชั้นล่างชั้นล่าง ใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน ทำไมเรากดถูกไม่ค่อยได้ อันนี้เราจะอัดอยู่นอกบ้านนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง ขออภัยด้วย ห้องนี้ต้องใช้กุญแจ ทำไมมันดูวังเวงอย่างนี้ เย่แล้ว โอ้โห ตายแล้ว เย่แล้วทุกคน มันกำลังจะลงมาชั้นใต้ดิน มันกำลังลงมาชั้น มันอยู่ไหนอะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บาย เดี๋ยวมาอัดใหม่นะ บ๊ายบาย